ท่านเจ้าคุณขอรับ ได้โปรด ฟังกระผมสักหน่อยขอรับ
ข้าให้คนไปตามเองมา ก็คิดว่าจะร้องจะรำไหว ดูสารรูปเอง อย่าทำให้ข้าเวทนาหนักเลย เองกลับไปกินยารักษาตัวเถอะ
แต่คุณพ่อเจ้าคะ ลูกเคยเห็นในดินไร่รำแล้วนะเจ้าคะ
ไปเถอะลูก
เหมือนตามมาเทพ เอาสอนมาทาบ กำลังขยับ สอนยิง ช่างน้ำหยาดเยิ้ม เชียวนะแม่หญิง เจ้าสวยทุกสิ่ง จนสิ้น จะเปรียบพี่เป็น เช่นกระต่าย ที่หมายใจ ดวงจันทร์ จะเด็ดดอกฟ้า ไม่กล้าฝัน คงได้แต่กลั้น ดมกลิ่น เมื่อไรดอกฟ้า จะหล่น แล้วลงมาปน ดอกดิน
เจ็บหนักก็ไปรักษาตัว ท่านเจ้าคุณกลับเถอะขอรับ
คุณพ่อมีความคิดเห็นอย่างไรเจ้าคะ
เสียงร้องก็ไม่ได้เด่นเกินใคร คำร้องคำกรอนก็พอฟังคุ้นหู แต่เองมันมีนะ สมชื่อแล้วไอ้ดิน เกิดจากดิน จากกรวดต่ำตม ข้าจะปั้นเองจากดินให้เป็นดาวเองไปอยู่พระนครกับข้า
ขอบพระคุณ
ลูกไม่อยากได้อะไรหรือ
แม่ยี่สุนแม่ยี่สุนผ้าแผ่นจีผืนนี้งามมากอุ้ยผืนนี้ก็สวยผืนนี้ก็สวย
น้อย หุบปาก เดี๋ยวใครก็ว่าเองบ้านนอก
เจ้าค่ะ เอ้าแล้วไอ้ดินละนางสโหน
พี่ดินปวดเบาขอไปหลังตลาดจ้ะ
แหมเพิ่งเคยเข้าพระนครเลยตื่นเต้นจนปวดเบาเลยหรือ บ้านนอก ไปเร็วอุ้ยตายแล้วไม่ทันท่านเจ้าคุณแล้วเร่งเร็ว
ไปได้ละ
เดินสิ ลุ่มร่ามเป็นบ้านนอกอยู่ได้
สโหน ขอโทษจ้ะ ขอโทษจ้ะสโหน ขอโทษจ้ะสโหน สโหน สโหน
นี่สโหน
เจ้าคะ
เอ็งกระวนกระวายมีเรื่องอะไรหรือ
ท่านเจ้าคุณเจ้าคะ พี่ดินพัดหลงไม่รู้ไปทางใดเจ้าค่ะ
อ้าว
ไอ้ดินมันไปเบาเจ้าค่ะเพราะว่ามันตื่นเต้นที่ได้เข้าพระนคร
กระผมขอโทษขอรับท่านเจ้าคุณ ไอ้ดินมันสร้างเรื่องแต่มือแรกเทียว
พวกบ้านนอกเข้าเมืองก็อย่างนี้คงจะอดใจไม่ไหวเห็นอะไรตื่นตาตื่นใจเป็นต้องเตลิดเจ้าค่ะ
นั่นน่ะสิเจ้าคะไอ้ดินมันไม่ได้ใส่ใจเลยนะเจ้าคะว่าคุณราตรีกับท่านเจ้าคุณจะเป็นห่วง
พวกเองหยุดพูดเถอะ เร่งไปช่วยหาก่อนที่นายดินจะพลัดหลงไปไกล หรือไม่อาจถูกพวกเดินเรือจับลงเรือไปขาย
นี่ข้าจะพาพระเอกยี่เกของข้า มาหลงพระนครเลยเนี่ย ไปแยกย้ายกันตามหา
พระลักษณวงศ์รูปงาม ครั้นได้พบพามเกสร หวนลำลึก นึกย้อน เสมือน งามงอนเมียข้า ตะลึงงง หลงชม เฝ้า ประโลม ชิดใกล้ เจ้าพรามน้อย กลอยใจ ด้วยความรักใครเสน่หา อันพิศวาส มิอาจห้าม คิดว่าเจ้าพราม เป็นชายา
ดูท่าเองจะไม่เคยชมยี่เกทรงเครื่อง เองนั่นแหละ
กระผมเคยพอได้ยินมาบ้าง แต่ก็ไม่เคยได้เห็นกับตาขอรับ
พนมมันเป็นพระเอกยี่เกทรงเครื่อง อยู่ในสำนักของข้า
กระผมไหว้ขอรับ
เองสนใจชม เองเป็นปี่พาทย์หรือว่ายี่เกวะ
กระผมชื่อดินเป็นพระเอกยี่เกขอรับ
งั้นหรือ <laughs> สวดทรงองค์เอวเข้าที นี่เองอยู่คณะไหนมาจากบ้านใด
กระผมมาจากบ้านโพทองขอรับ
พี่ดิน ทุกคนเป็นห่วงพี่ กลัวพลัดหลงถูกจับลงเรือไปขายจ้ะ
พี่ขอโทษ งั้นเราไปกันเถอะ เราผมคาดกันมานานขอตัวนะขอรับ ไป
ประเดี๋ยวก่อน เมื่อตะกี้เองบอกว่าเองมาจากบ้านโพทองใช่หรือไม่
ขอรับ
ท่านรู้จักบ้านโพทองด้วยหรือเจ้าคะ
รู้จักสิ รู้จักดีเสียด้วย
พ่อครูจ๊ะ ได้โปรดรับฉันเป็นศิษย์ได้ไหมจ๊ะ ฉันได้ยินมาว่า เรื่องร้องเรื่องรำ พ่อครูคือหนึ่งในพระนคร
พ่อครู ไอ้นี่มันมีนะ ฉันตั้งใจจะปั้นมัน เอาอย่างนี้ พ่อครูร้องรำให้มันดูเป็นขวัญตา ให้มันได้เห็นว่าทองแท้น่ะเป็นยังไง
เอาอย่างนั้นเลยเหรอครับ
เอาอย่างนั้นสิ
ไม่ได้ร้องไม่ได้รำมานานแล้ว
<laughs> ตัวฉันเองก็ไม่ได้เห็นพ่อครูร้องรำมาตั้งนานแล้ว
ตกลง ขอร้องลำงามอย่างไทย เพราะเกิดอยู่ใน สยาม มีทรัพย์ในดิน มีศีลในน้ำ ทุกคนมีความ รักใคร แม้แต่ในน้ำมีปลา ดูแต่ในนามีข้าว ผืนไตรลง ตรงยอดเสา มีพระเจ้ากราบไหว้ ทุกคนช่วยเหลืองเพื่อแผ่ แผ่นดินแม่ แผ่นดินพ่อ ให้ลูกหลานสานต่อ จำคำพ่อเขาไว้ ทุกคนจงภูมิ ใจเถิดก็เพราะ ได้เกิด เป็นไทย
ทองยังไงก็เป็นทองอยู่วันยังค่ำนะพ่อครู ไอ้ดิน เอ็งยังไม่รีบไปกราบฝากตัวเป็นศิษย์ของพ่อครูอีกหรือ
พ่อครูจ๊ะ ได้โปรดรับฉันเป็นศิษย์นะจ๊ะ
ดิน ข้ารับเป็นศิษย์ เมื่อยามเช้า หนาวลม มายืนชม ธรรมชาติ มองแสงทองส่องสาด เป็นบรรยากาศ สดชื่น ฉันอยากจะอยู่ที่นี่ ถึงวันพรุ่งนี้ มาลืน
ดี ดี แต่เดี๋ยวเองจะดียิ่งกว่านี้อีก
คุณราตรีเจ้าคะ
ให้มันแข็งแรงหน่อยลูก
พระเชษฐา ระวัง โอ๊ย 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 ธนูทองน้องพี่
พระเชษฐา ช่วยข้าด้วย
ธนูทองน้องพี่ จะมารับดาบแทนพี่ทำไม โอ้น้องพี่ เจ้าไม่น่าทำอย่างนี้เลยควรปล่อยให้พี่ตาย โอ วานิจาเอ่ยตัวข้านี้ น้องรับเคราะห์ แทนพี่เอ๋ย ให้วายปราณ พี่นี่ต้อง หมอดมวยเอ่ยด้วยมือมารน้องนั้นรับดาบไว้เอ่ยอย่างไรกัน
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพวกคุณเอ๋ยไอ้ดินไอ้พระอนุชา พระเชษฐาร้องโศกสันรนา มานอนยิ้มอยู่ได้ยังไงฮะมันไม่สมบทบาทเลยไม่รู้จักเป็นจักตาย แม่สโหนก็เหมือนกัน แล้วลิเกเขาโศกเศร้ากันมานั่งยิ้มแป้นเชียว
พ่อครูจ๊ะ
เสียชื่อหมด
ฉันเอาน้ำอุทัยมาให้จ้ะ ฉันไม่กลัวละจ้ะฉันไปนะจ๊ะ
จ้าจ้าจ้าไอ้ดินตายไหมจ้าให้สมบทบาทลูก
พระอนุชา
เชษฐา
หนูทอง
ทานเลยลูก
ทำไมจะทำอย่างนี้
มันต้องอย่างนี้สิลูกสมบทบาทเหลือเกิน ทำไม
กลัวไม่สมบทบาทครับครู
โอ้โห
ละครคู่พระคู่นางดูทีวีช่องวัน31ดูออนไลน์แอป oneD
ให้ใจของสองเรานี้ต้องพรากจากกัน ขอให้เธอ คู่ฉัน ดังคู่พระคู่นางชั่วนิรันดร์ได้ไหม ให้เราคู่กันตลอดไป